สวัสดีครับ Okay, my name is Isaac. I'm from Taiwan. And I will try to use Thai to do the presentation. So if my if my Thai is not good enough or if you have any question, you can let me know later. Okay. คือวันนี้ที่ presentation เตรียมมาเราจะมี สาม โครงการที่แชร์กับทุกท่านครับ แต่ว่าก่อนที่พูดถึงโครงการที่เราทำก็คือมีจัดไอเดียบางอย่างคือจะแชร์กันกับทุกท่านคือ คือจะลงจะถามนิดนึงว่า ทุกท่านที่นั่งอยู่อ่ะมีใครไม่มีมือถือมีไหมช่วยยกมือขึ้นหน่อย แสดงว่าไม่มีโอเค อีกคำถามหนึ่งคือ ทุกท่านที่นั่งอยู่อ่ะมีท่านไหนที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตมีไหมช่วยยกมือขึ้นหน่อย โอเค ไม่มีเนาะ ไม่มีจริงๆเนาะโอเค คือวันนี้ที่เราจะพูดถึงอะ Enchant architectural living with IoT ที่ เรื่องที่เราโดนลูกค้าถามบ่อย คือ เหมือนกันจะถามทุกท่านว่ามีใครไม่เคยได้ยิน IoT ไหม ทุกท่านที่นั่งอยู่ โอเค ถ้าอย่างนี้อะไรเรียกว่า IoT โอเค ถ้าตอนนี้เราขึ้นไปใน Google หรืออะไรก็ได้เรา ลอง search ดูว่า IoT เขาจะบอกว่า Internet of Things แต่ว่านี่แปลว่าอะไร นี่แปลว่าอะไร คือเราได้ยินบ่อยๆ นี่เป็น topic ที่ฮอตมากๆ แต่ว่าเรารู้ความหมายของเขาจริงๆไหม อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอ ไม่ว่าเป็น end user ไม่ว่าเป็น developer ไม่ว่าเป็น partner ทุกท่านทุกคนมาถามเราคำถามนี้เหมือนกัน โอเค คือวันนี้จะแชร์ให้ฟังว่าเอาตัวอย่างที่ง่ายๆ ให้เข้าใจอะไรเรียกว่า IoT โอเค เคสที่เราจะยกขึ้นมาคือเรียกว่าประตู มีท่านไหนที่บ้านไม่มีประตูไหม น่าจะมีมีทุกท่านเนาะ โอเค ประตูมีล็อกเนาะ โอเค แล้วทำไมล็อกต้องออนไลน์ Internet of Things ความหมายคือหมายว่าอุปกรณ์เขาลิงก์กับอินเทอร์เน็ตได้ โอเค แต่ว่าประตูทำไมต้องออนไลน์ มีประโยชน์อะไรบ้าง ลองคิดดู ถ้าประตูลิงก์กับอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์อะไรบ้าง โอเค ที่มองเห็นว่าที่นั่งอยู่มีสาวๆค่อนข้างเยอะ ลองคิดดูนิดนึงว่าถ้าประตูออนไลน์ได้ ถ้า คนเป็นเจ้าของประตูบานนี้ แล้วคนที่พักอยู่ที่ห้องนี้เป็นแฟนเรา เราสามารถรู้ได้อะไร เมื่อคืนเขากลับบ้านกี่โมง เพราะว่าเวลาเขาสั่งงานเปิดประตูปุ๊บ เขาจะส่ง notification มาว่าแฟนกลับบ้านแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตีสอง แล้วเขาบอกเราว่าเขาจะไปนอนแล้วตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว โอเค นี่เป็นสิ่งที่ออนไลน์มีประโยชน์ว่าเราสามารถคุยกับอุปกรณ์ ในบ้านเราได้ โอเค เขาจะส่งข้อมูลมาให้เรา โอเค แล้วในเคสที่เราจะยกถึงที่แชร์ให้ฟังจะมี เราเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันมากกว่านี้ แต่ว่าคือยกเคสตัวนี้คือให้เข้าใจว่าคือประตูเป็น simple ทุกคนมีล็อก simple ทุกคนมี แต่ว่าเวลาเขาออนไลน์เขาสามารถทำอะไรบ้างได้ คือไม่ใช่ให้เราไปมอนิเตอร์ไป tracking แฟนเรานะ แต่ว่าอาจจะที่บ้านมีเด็กๆกลับบ้านแล้วปุ๊บเปิดประตูเขาส่ง notification มาแล้วอ๋อลูกกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเขาเปิดประตูกำลังเข้าบ้านอยู่ โอเค คือนี่จะเป็นเคสที่ เราใช้แล้วอธิบายให้ partner ลูกค้าหรือ end user เข้าใจว่าอะไรเรียกว่าเป็น IoT โอเค แล้วต่อไป คำถามที่เราเจอบ่อย อะไรเรียกว่า smart home โอเคทำไมเราเรียกว่า smart home เราได้ยิน smart home ทุกที่ แล้ว smart ยังไง โอเค คือเคสที่เราเจอบ่อย ยกตัวอย่างสมัยนี้ especially นะเราเป็นเราเป็นประเทศที่ร้อนมากๆ ถ้าที่ที่บ้านมีเด็กๆ คือจะเจอปัญหาว่าเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อน ถึงเด็กๆจะอยู่ในห้องแอร์ตลอด มันจะเกิดปัญหาสองเรื่อง เรื่องผิวแห้ง ถ้าที่บ้านมีเด็กๆก็จะก็จะรู้ว่าเด็กอาบน้ำเสร็จแล้วเราต้องทาโลชั่นหรือไม่เวลากลางคืนนอนเขาจะคัน เพราะว่าผิวมันแห้งเกินไป นี่เป็นเคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือเหมือนกันถ้าที่บ้านมีเด็กหรือมีผู้ใหญ่ ที่ เรียกว่าอะไร ที่หายใจไม่ค่อยโอเค ก็จะมีบางคนแพ้อากาศช่วงเช้าตื่นมาฮัชิวฮัชิวฮัชิวตลอด เจอไหมคิดว่าน่าจะบาที่บ้านน่าจะมีบางคนแบบแบบนี้ แล้วกลับมานี่เกี่ยวกับ smart home อะไร สองเรื่องหนึ่งความชื้นเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น สองคุณภาพอากาศที่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น โอเคอย่างยกตัวอย่างตัวนี้อาจจะมีบางท่านเคยได้ยิน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอะไรไหม นี่เป็นฝุ่นที่เล็กมากๆที่ฟิลเตอร์ไม่สามารถกรองได้ โอเค ปัจจุบันคือมาจากเมืองจริงมันเยอะ โอเคสองอย่างความชื้น หนึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้สุขภาพเราไม่ดี เดี๋ยวนี้เกี่ยวกับ Smart Home อะไร โอเค Smart Home คือเราสามารถเอาเซ็นเซอร์มาจับอะไรที่เรามองไม่เห็น สมมติว่า เพราะว่าบ้านเรามันร้อน เราต้องเปิดแอร์อยู่แล้ว แต่ว่าเปิดแอร์เปิดยังไงถึงให้แข็งแรงแล้วไม่ร้อนแล้วไม่ไม่ใช่เปิดแล้วให้เราไม่สบาย ถึงแอร์สามารถคุมความเย็นได้ คุมความชื้นได้ คือไม่ใช่ว่าเย็นแล้วมันแห้งเกินไปทำให้เราผิว โอเค นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เห็น แต่ว่า system มันทำได้ โอเคเขาสามารถช่วยเรามอนิเตอร์สิ่งที่เราแจ้งเขาว่าเราต้องการความเย็นแบบนี้นะ แต่ว่าความชื้นต้องคุมอยู่ในนี้ เขาจะไปทำงานของเขาเอง โอเค ช่วยให้เราคนที่ในบ้านเราผิวมันไม่แห้งหรือไม่แพ้อากาศ เพราะว่าเวลาอากาศคุณภาพในห้องเราหรือบ้านเรามันแย่ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้ เขาจะทำ ventilation โอเค นี่เป็นสิ่งที่เรามองเห็นว่าทำไม IoT ทำไม Smart Home สำคัญ แล้วทำไม IoT ทำไม Smart Home ทุกคนต้องได้ใช้อยู่ โอเค คือจะอธิบาย IoT นิดนึง Smart Home นิดนึงแล้ว ตอนนี้เราจะกลับมาดูทั้งภาพทั้งหมดที่ปัจจุบันในนี้ IoT Smart Home สามารถทำอะไรบ้างได้ อย่างวันนี้เป็น Lighting Fair ยกตัวอย่างเคสที่สุด Lighting คือพูดถึง Lighting บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแสงสว่าง แต่ว่าถ้าบอกว่า Lighting ไม่เกี่ยวกับ Security บางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง โอเค เพราะว่าตัวนี้มี Mobile Technology มีเป็น Cloud Technology เราสามารถทำได้คือ เมื่อไหร่มีคนเปิดประตูบ้านเราตอนที่เรา arm ขึ้นมา arm system คือหมายถึงว่าสัญญาณการขโมย เปิดขึ้นมาใช้งานแล้ว เราไม่อยู่บ้าน มีคนเปิดหน้าต่าง มีคนเปิดประตู ปุ๊บ เขาไม่ใช่แค่ส่ง notification เข้ามือถือว่าหน้าต่างที่ครัวบานที่สองมีคนเปิดแล้ว เขายังเปิดไฟให้เราในบ้านเราสองเขาจะเปิดไฟที่รั้วเรา แล้วกระพริบตาม pattern ที่เราเซตไว้ ข้อดีอะไร ข้อดีคือไม่ใช่แค่ไซเรนดังตลอด ถ้าบางท่านมีเป็นซื้อบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านน่าจะเคยเจอข้างบ้านเป็นต่างชาติ ซื้อบ้านทิ้งไว้แล้วเปิด security แต่ว่าเขาไม่อยู่ในประเทศไทยนะ ถ้าอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นไซเรนดังตลอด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  สุดท้ายต้องเชิญรปภมาตัดไฟบ้านเขา อาจจะบางท่านเคยเจอเคสแบบนี้ โอเค แต่ว่าตัวนี้ที่เมืองนอกถ้าเป็นโครงการ high-end เขาไม่ให้ใช้ไซเรน เขาให้ทำอะไร เอา lighting มาควบคุม lighting มีข้อดีคือถ้าไซเรนนะ ถ้าตั้งอยู่ที่ข้างนอก ถ้าต้องให้เราได้ยินเหมือนต้องดังมากๆ โอเค เดี๋ยวที่เมืองนอกจะเป็นมีกฎหมายว่า ถ้าข้างบ้านเสียงดังเกินไปทำให้เรารู้สึกว่าไม่สะดวก เราสามารถไปฟ้องเขาได้ ถ้าบ้านเราอาจจะยังไม่เชิญขนาดนี้ แต่ว่า IoT ช่วยเราได้อะไร คือเราไม่ต้องใช้ไซเรน พอที่บ้านเราเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่ส่ง notification เข้ามือถือเรา เขายังสั่งไฟรอบบ้านเรากะพริบตาม pattern ที่รปภรู้ โอเค พอ lighting โชว์มาไม่ว่าไกลขนาดไหน คิดว่าน่าจะไม่มีโครงการคือเป็น หนึ่งร้อย กิโล square meter น่าจะไม่มี แต่ว่าถ้าเป็นโครงการที่ปัจจุบันที่เราเจอ เราต้องเห็นชัดเจน โอเค แล้วเปิดไฟมีประโยชน์อะไร มีเปิดไฟคือ พอรปภเจอแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว เขาสามารถเปิดผ้าม่านได้ เปิดไฟที่โซนที่มีคนเข้าไป ให้เราเห็นหนึ่ง มีคนเข้าบ้านเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่เราลืมปิดปุ๊บเปิดประตูเข้าไปสองมีกี่คนสามเขาอยู่ที่ไหนสี่เขามีถืออาวุธไหม โอเคนี่เป็นสิ่งที่สมัยก่อนไม่สามารถทำได้ แต่ว่าตอนนี้ทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทคโนโลยีมาแล้ว โอเค คืออย่าง สองสาม ปีก่อนทุกทุกครั้งเราไปติดตั้งให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะถามเราว่า เดี๋ยวถ้าที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตทำยังไงดี แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครถามคำถามแบบนี้แล้ว เพราะว่า ไม่ว่าในกรุงเทพไม่ว่าในเมืองไหนคือเกือบมีอินเทอร์เน็ตทุกที่อยู่แล้ว โอเค อินเทอร์เน็ตก็ไปเป็น standard โอเค ถึงตอนนี้ที่เรามองคือไม่ว่า security ไม่ว่า climate control access control elevator control ถึงสุดท้ายไปถึง lighting ตอนนี้เข้ามาหมดแล้ว แล้วอุปกรณ์ที่โชว์อยู่ที่นี่ทุกอย่าง สมัยก่อนจะไม่มี circle ตัวนี้ เพราะว่าเขาออนไลน์ไม่ได้ แล้วพอทุกอย่างเขาลิงก์กับอินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นว่าเขาสามารถแสดงตัวเองออกมาว่าผมชื่อเซ็นเซอร์ประตู ผมชื่อเซ็นเซอร์หน้าต่าง ผมเป็นเซ็นเซอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า ผมเป็นประตูรั้ว คือทำให้เราคุยกับบ้านเราได้ อาจจะยังไม่เชิงเหมือนวัสดุที่เขาทำเป็น เอ ไอ แต่ว่าเราสามารถเรียกได้ว่าเป็น smart แล้ว เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้ว่าเราต้องใช้ต้องทำเป็นประจำทุกวัน พอถึงเวลาเขาจะทำให้เรา โอเค คือที่เมื่อกี้เราให้ฟังคืออยากแชร์ให้ฟังว่าอะไรเรียกว่า IoT อะไรเรียกว่าเป็น Smart Home อะไรเรียกว่า Smart แล้วตอนนี้ในตลาดเป็นยังไง โอเค แล้วโครงการแรกที่จะแชร์ให้ฟัง จะเป็นของโครงการ Rent a House อยู่ทองหล่อและแบงกอกโอเค ตึกนี้คือเขาใช้ Automation IoT ทั้งตึก โอเค จากทางเข้าไปถึงล็อบบี้ไปถึงในห้อง เราจะมีที่ศูนย์กลาง เราจะใช้ Automation Control ทุกอย่าง โอเค ที่พิเศษนิดนึงคือตึกนี้อยู่ข้างบน ถ้ามีลูกค้าสนใจน่าซื้อ อยู่ข้างบน เขาจะมีออนเซ็น โอเค ที่ถ้าเราจะแช่ออนเซ็นต้องไปญี่ปุ่นหรือต้องไปประเทศอื่นไม่ต้องแล้ว ถ้าพี่อยากแช่ออนเซ็นไปซื้อ unit หนึ่งก็สามารถแช่ออนเซ็นได้ โอเค แต่ว่าแช่ออนเซ็นเขาจะอ่า concept คือเขาจะมีวิวให้เห็น แต่ว่าแช่ออนเซ็นจะมีสองเรื่องประเด็นคือหนึ่ง security security ก็คือเวลาเราไปแช่ออนเซ็นคิดว่าไม่มีท่านใส่รองเท้าเข้าไปเนาะ เต็มที่ก็คือใส่กางเกงสั้นๆ โอเค ถึงถ้าเข้าไปในที่แช่ออนเซ็นหนึ่ง security สำคัญเพราะว่าอะไร lighting ต้องพอให้เห็นทางได้ แต่ว่าพอเราลงไปในออนเซ็นแช่แล้ว ถ้าไฟสว่างถึงขนาดนี้ คิดว่าน่าจะไม่สบายเท่าไหร่ โอเค ถึงที่ต้องการคือเวลาเดินเข้าไป safety คือให้มองเห็นทางไม่อันตราย แต่ว่าพอแช่ลงไปแล้วพอผ่านไป ห้า นาที ไฟก็ dim ลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้รู้สึกว่ามี feel อาจจะเห็นเตาด้วย โอเค นี่เป็นสิ่งที่ IoT สามารถทำได้ เพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปแล้วไฟสว่างมาก เออ ไม่อันตรายดี แช่ลงไปแล้วยังสว่าง เราต้องลุกขึ้นมา dim ไฟลงมา ค่อยลงไปอีก คิดว่าน่าจะไม่สนุกเท่าไหร่ โอเค ถึงเรามองว่าอย่างนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เล็กๆ ที่สิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สามารถ IoT ช่วยได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นี่เป็นโครงการ High End มาก แล้วทางนิติบุคคลเขาอาจจะไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ลูกบ้านอยู่ หรือศูนย์กลางที่มีใกล้ๆ area ลูกบ้าน ถึงที่เราดีไซน์ให้คือ เราจะให้ทางนิติบุคคลมีแอปพลิเคชันในมือ เขาไม่ต้องจ้างแม่บ้านนั่งเฝ้าแต่ละชั้นว่าชั้นนี้ต้อง corridor หรือ area เป็น Public ต้องปิดไฟไหมต้องเปิดไฟไหมไม่ โอเค ทางส่วนกลางก็จะมีแอปพลิเคชันโชว์ว่าทั้งตึก ตอนนี้มีโซนไหนมีคนใช้อยู่ แล้วไฟเปิดไว้อยู่ แอร์เปิดไว้อยู่ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค เขาสามารถใช้แอปพลิเคชันควบคุมได้ ถ้าเขาไม่มีเวลาไปควบคุม System เขาจะมาจัดการเองตาม standard ที่เขาเซตไว้อยู่ โอเค สมมติว่าหลังเที่ยงคืน หลังตีหนึ่งตีสองแล้วออนเซ็นไม่มีคนอยู่ เขาจะค่อยๆปิดไฟลงไป แล้วแอร์จำเป็นต้องมีไหม แล้วแต่ ถ้าจำเป็นต้องมี เขาจะเปิดแอร์อาจจะครึ่งหนึ่งสองครึ่ง ให้มี circulation อย่างเดียว โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งเข้าไปในห้อง ห้องนี้ที่ในห้องนี้ทุกห้องเราจะมี automation ให้ แต่ว่าเราเห็นว่าว่ากลุ่มลูกค้าที่ rent house ที่ทองหล่อที่ซื้อ จะมี senior ค่อนข้างเยอะ แล้ว senior บางท่านมันจะติดปัญหาว่าถ้าแอปพลิเคชันเป็นตัวหนังสือหรือเป็นตัวฟังก์ชันมันใช้ยาก คืออาจจะ get ยากด้วย ถึงในห้องเราจะดีไซน์เป็น panel เป็นโชว์เป็น floor plan ยกตัวอย่าง สมมติว่าเขาอยากเปิดไฟชั้นนี้ ในแอปพลิเคชันเขาแค่จิ้มชั้นนี้ ชั้นนี้ไฟก็จะติดแล้ว เขาต้องเขาไม่ต้องจำชื่อ ไม่ต้องจำฟังก์ชัน แค่เปิดรูปออกมามาเป็นรูปภาพจิ้มเมาส์เขาก็จะเปิดอัตโนมัติ แอร์ก็เหมือนกัน โอเค เพราะว่าโปรเจกต์นี้เขาจะโฟกัสอยู่ที่ Senior Segment ต่อไปจะเป็นโครงการของ เอ บี ตระกูล Life ตอนนี้คือ Life เขาจะมีลาดพร้าวก็จะมีหลายตึกจะตามมาคือที่นี่คอนเซ็ปต์ของเขาคือไม่ว่าคิดว่าน่าจะมีหลายท่านที่ซื้อคอนโดลงทุนไว้หรือซื้อคอนโดอยู่โอเคปัจจุบันที่เราเจอปัญหาคือถ้าสมมติว่าเรามีตลาดคอนโดหลายที่ก็จะมีคอนโดจะมีคีย์การ์ดให้เดี๋ยวปัจจุบันเขาจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ว่าคอนโดคอนโด A คอนโด B คอนโด C บางคอนโดก็จะมีให้สองใบใบหนึ่งทางเข้าใบหนึ่งเข้าลิฟต์อีกใบหนึ่งเข้าประตู ถ้าลองคิดดูแล้วถ้าเราซื้อสองสามห้องไว้เราคีย์การ์ดจะมีกี่ใบประมาณสิบกว่าใบโอเคแล้วปัญหาที่เจอคือถ้าไปถึงหน้าคอนโดแล้ววันนี้เหนื่อยมากไม่อยากกลับบ้านแล้วพออีกกัดคีย์การ์ดออกมาทับผิดใบ จะทำยังไงดี ถึงที่นี่เขา concept คือให้ใช้ mobile application ตอนนี้ทางของ Life และ Power User ถ้าโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว เขาไม่ต้องใช้คีย์การ์ดไม่ต้องใช้กุญแจก็เขารถมาถึงหน้าโครงการไม้กั้นก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่ไอเซกกลับมาแล้ว ห้องเขาอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม้กั้นก็จะเปิดอัตโนมัติเอง เข้าไปในล็อบบี้ประตูก็จะรู้จักเรา ไม่ต้องถ่ายหน้าหรอกครับเขาก็จะรู้จักเราเรากลับบ้านแล้ว เข้าไปในลิฟต์ก็เหมือนกัน เขารู้ว่าเราไปได้ชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นแปดโอเคเรากดปุ่มอย่างเดียว ไปถึงหน้าห้อง ถ้าเราเซตไว้ให้ auto เปิดประตู ถ้าเราถือของอยู่ ประตูก็จะเปิดล็อกให้เราแค่ tap เปิดเข้าไปได้แล้ว โอเค นี่เป็นสิ่งที่ถ้าเป็นห้องอยู่เองดี พี่ลองคิดดูว่าถ้าพี่มีซื้อสิบห้องยี่สิบห้อง เพราะว่าไลฟ์เขาขายค่อนข้างดี แล้วคนที่ซื้อมาลงทุนเยอะ เป็นต่างชาติเยอะนะ เป็นหาต่างชาติที่ซื้อลงทุนไว้ สมมติว่าซื้อไว้สิบห้อง เราต้องทำยังไง ทิ้งกุญแจให้เซลล์แล้วทิ้งกุญแจให้ agent พอมีคนอยากดูห้องโทรแจ้งแล้วให้ agent sales เอากุญแจไปเปิดประตูให้ นี่เป็นปัจจุบันที่เราเจอใช่ไหมแล้วเราได้ feedback จากลูกค้าว่าบางทีห้องเช่าออกไปมันเช่ายากมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเซลล์เข้าไปอยู่เองแล้ว ก็จะไม่พาลูกค้าไปดู ถึงตอนนี้ที่เราทำให้คือ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายสองมีลูกค้าจะดูห้องเรา แต่ว่าเราอยู่ไต้หวันทำยังไงไลน์มาบอกว่าไอเซ็กพรุ่งนี้ช่วงบ่ายสองมีลูกค้าท่านหนึ่งอยากดูห้องได้ ผมแค่เอาแอปพลิเคชันเปิดขึ้นมาส่งกุญแจให้จำกัดสองชั่วโมงบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมง พอเซลล์พาลูกค้าไปดูปุ๊บเปิดประตูปั๊บขึ้นมาเซลล์มาเปิดประตูแล้ว ถึงกลายเป็นว่าไม่ว่าอนาคตซื้อกี่ห้องไว้ ซื้อกี่ชั้นไว้ก็ได้ เราไม่ต้องเอากุญแจไป ไม่ต้องเอาคีย์การ์ดไป แค่เอาโทรศัพท์เครื่องเดียวไป เปิดได้ทุกห้อง เพราะว่าเราเชื่อว่าสมัยนี้นะ เข้าห้องน้ำบางตัวบางคนไม่ใส่เสื้อไม่ใส่อะไร แต่ว่าโทรศัพท์น่าจะไม่ลืม โอเค อันนี้เป็น concept ของ Life ที่เป็น modern ที่เป็น keyless โอเค ไม่ต้องใช้กุญแจ อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราซื้อห้องหนึ่งไว้ พอดีน้องชายจะเข้ากรุงเทพมาทำงานที่นี่ จะขออยู่สักอาทิตย์หนึ่ง เราไม่ต้องไปปิ้งไม่ต้องไป copy กุญแจให้เขาแค่ส่งให้เขาอาทิตย์หนึ่ง พออาทิตย์หนึ่งผ่านไปทะเลาะกันไม่อยากให้อยู่แล้ว ก็เปิดแอปพลิเคชันมาลบออกเข้าบ้านไม่ได้แล้ว โอเค นี่เป็นสิ่งที่เทคโนโลยีทำได้ โอเค แล้วสาวๆก็ได้ซื้อให้แฟนแล้วติดที่ห้องเขาแล้วตั้งตัวเองเป็นแอดมินก็ดูได้อ๋อแฟนกลับบ้านกี่โมง โอเค อันนี้เป็น concept ของ Life ต่อไปจะเป็นโครงการของคนของ Enrich ของเขาจะเป็น special คือถ้าพูดถึง IoT พูดเป็น Smart Home น่าจะมีบางท่านพอทราบว่าใน Smart Home IoT มีระบบเรียกว่าระบบเดินสายกับระบบไร้สายโอเคระบบเดินสายกับระบบไร้สาย เราโดนลูกค้าถามบ่อยมากว่าตกลงเดินสายดีกว่า หรือไร้สายดีกว่าโอเควันนี้แชร์ให้ฟังว่าไร้สายมีข้อดีของเขา แต่ว่าเขามีข้อจำกัดของเขา เดินสายเหมือนกัน มีข้อดีของเขา มีข้อจำกัดของเขา มีข้อเสียไหม มีถ้าหาคนผิดอาจจะเป็นข้อเสีย เพราะว่าเขาวางแผนผิด มันจะทำให้อุปกรณ์ใช้งานไม่ตามที่เราต้องการ อันนี้เป็นข้อเสีย ถึงยกตัวอย่างโครงการนี้คือบอกตรงๆว่า developer ทุกเจ้า ทุกเจ้าเขาจะมี budget concern ยังไงเขาไม่สามารถให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทุกบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอยากได้ ability ที่วันหลังถ้าลูกบ้านเข้ามาแล้ว เขาสามารถเพิ่มเติมได้โอเคที่เขามองว่าที่สิ่งที่เขาให้ลูกค้าคือเป็น basic requirement ที่ลูกค้าต้องมีอยู่แน่ๆ แต่ว่าเราไม่อยากบอกลูกค้าว่าวันหลังถ้าลูกค้าเข้าบ้านแล้วเอ้ยอยากเพิ่มเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งอยากเพิ่มอุปกรณ์ตัวหนึ่งบอกลูกค้าขอโทษนะต้องเปิดฝ้า ต้องกรีดกำแพง อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง developer ไม่อยากเจอ สิ่งที่ลูกบ้านไม่อยากเจอ ถึงอย่างโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่เมืองไทยเราทำเป็น hybrid hybrid คืออะไร อย่าง living อย่าง master bedroom เราเดินสายเอา แต่ว่าเราสร้างเป็น wireless interface ความหมายหมายถึงว่าอนาคตถ้าลูกค้าต้องการเซ็นเซอร์เพิ่งอยู่ที่ห้องนอนเด็กๆ ห้องนอน guest เขาแค่ซื้ออุปกรณ์มาเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันยังใช้งานได้อยู่โอเคคือเพราะว่านี่จะแก้ไขเรื่องนึงคือสมัยก่อนถ้ามีใช้ระบบการขโมยหรือระบบยังไง พอผ่านไปสักพักหนึ่งอยากเพิ่มอะไรไปหาร้านค้าหรือไปหาลูกที่ที่ซัพพลายเออร์เราก็บอกว่าพี่ระบบนี้ถ้าจะต่ออันนี้ไม่ได้ต้องถอดทิ้งทั้งหมดต้องยกเลิกทั้งหมดสร้างใหม่ นี่จะเป็นสิ่งที่มันทำให้ developer กับลูกบ้านปวดหัวมากๆ ถึงเรามองว่าอนาคต solution ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ถึงตอนนี้คือมีเป็น hybrid ออกมาแล้วโอเคอันนี้เป็นเคสที่เราวันนี้จะแชร์ให้ฟังบางโปรเจกต์เขาจะได้รางวัลเป็น Asia Property ที่เป็น Innovation ถ้ามีคำถามอะไรหรือมีไอเดียอะไรเสนอยินดีมาคุยกันครับ ขอบคุณมากครับ